สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่รับชมนะครับ สำหรับมื้อนี้กะวันที่15พฤศจิกายนนะครับ ตรงกับวันลอยกระทงนะครับ นี่กะ เอารถมาถ่ายรีวิวให้พี่น้องเบิ่งชมกันไปนะครับสำหรับคันนี้ เป็น ฮีโน่ FD นะครับ FD 2H นะครับ นี่ เครื่องยนต์เป็น195นะครับ HO 7D 195แรงนะครับ เป็น6สูบนะครับ คันนี้เป็นปั๊มบนนะครับ เอาคลิปนี้สิถ่ายแบบละเอียดแล้วก็ สิพาพี่น้องขับเบิ้งนะครับรถคันนี้ สภาพนี่สวยงามนะครับ เป็นรถเก่าเก็บนะครับคันนี้ เป็นรถเก่าเก็บ กระบะยาวอยู่6 เมตรนะครับ ตัวนี้ เป็นกระบะคาโก้นะครับ กระบะคาโก้เดิมกับสีมีคอกนะครับ เดิมกับสีมีคอก นี่มีเหล็กฉากนะครับ ถ้าเพิ่นตัดออกนะครับ กะผมก็จงไว้นะครับเพราะตัดออกห้าเทียอยากใส่คอกก็ได้เอาเหล็ก มาต่อขึ้นนะครับ ได้เลยกระบะสวยงามนะครับรถนี่สวยงามนะครับ สภาพนี่ ปานว่ารถต่อไม้นะครับรถ นี่ก็เก็บสีมาแล้วนะครับ เป็นยาง825 F หน้าหลังนะครับ825นะครับ6น็อตนะครับ6น็อตแต่ว่าเป็น F นะครับเพราะว่ามันขึ้นรหัส F FD นะครับ สภาพกระท้ายพี่น้องเบิ้ง ชมกันไป บ้างแล้วนะครับรถคันนี้ผมกะ สองจิตสองใจถึงอยากเก็บไว้ใส่เองนํ <laughs> แต่ก็ต้องขายนะครับ ก็สิขายเอาทุนมาหมุนนะครับ แต่ หัวเก๋งบ่มีผุนะครับหัวนี่บ่มีผุบ่มีส้นนะครับ เครื่องก็แห้งดีนะครับ พาพี่น้องมาเบิง ส่วนของคัสซี่นะครับคัสซี่ ช่วงล่างนะครับ มันสีอาจสิเป็นสี ที่ว่าเจ้าของเก่าเพิ่นพ่นนะครับไอ้สีกันสนิมแบบไอ้หนาๆคือยางหมึกตอยนะครับสีไอ้ นี่อย่างสิ้นโคตรบ่คือหยัง นะครับ นี่ มันอาจสิเป็นห้อยมันหนานะครับอาจสิมีห้อยสีแตกแน่แต่คัสซี่บ่มีผุนะครับ บ่มีผุบ่มีหักนะครับ ตรงก็คือกันนะครับตรงนี้หนา4x4นะครับ ตรงหนา4x4ทุกตัวเลยเหล็กไก่เป็นไม้ไง แน่นๆเลยนะครับ พื้นผมก็เปลี่ยนแผ่นไม้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่สิปูเหล็กนะครับ เหล็กที่ปูกับเหล็ก2 มิลนะครับพื้นยางหนานะครับยางหนายางหนา นี่ สภาพยางก็ถือว่าดีอยู่นะครับผมยางดี นี่เป็น F นะครับเป็น F เป็น F นะครับ F แท่นเตี้ยนะครับเอื้อนแท่นเตี้ยนะครับ นี่ สีสวยยางอะไรบ่มีเลยครับนี่ กระบะยาว6 เมตรคันนี้กระบะกว้างนะครับกระบะกว้าง2 เมตร 40นะครับกว้างนอก หมด2 เมตร 40ปันว่ารถต่อไม่เลยนะครับสำหรับคันนี้ สีฝั่งนี้นะครับ ก็เป็นสีคือกันนะครับสีแตกสีย่นไปนะครับผม ก็ ถือว่าเพิ่นก็เก็บรักษาไว้ดีนะครับเพิ่นพ่นแบบนี้ก็โอเคอยู่นะครับแต่ว่าสีอาจสิบ่งามตานะครับ เพราะมันบ่เรียบนะครับสีตัวนี้ นี่ แผงคงแผงขางโอ้ ปวดแล้วนะครับรถคันนี้ ฝา6 เมตรนะครับเอาไปติดเคียนก็ได้นะครับนี่ถอยกระบะขึ้นหลัง แล้วก็ ตั้งเคียนได้นะครับ ใจผมก็อยากเฮ็ดแบบนั้นนะครับถ้างานหลายนี่ สภาพนี้หายากนะครับเบิ่งเครื่องฟังนี่เลยนะครับ เครื่องฟังนี่ ทางในแห่งงามครับนะครับทางใน เอาพาพี่น้องมาฟังเสียงเครื่องนะครับ จึ๊บ นั่น จึ๊บนะครับ สตาร์ทติดง่ายๆเลยนะครับ ทางนี้ก็เป็น กระจกไฟฟ้าอยู่นะครับ แต่ว่าด้านซ้ายที่เป็นมือสไลด์เอานะครับเพราะว่ากระจกมันเป็นสไลด์นะครับ เพิ่นถอดไอ้สลิงออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดินนิ่มๆนะครับ นี่ รถ จอดนะครับเก้าจอดนะครับจอดประมาณปี2 ปีแล้วนะครับรถคันนี้ พาพี่น้องมาเบิ่ง ชมกันนะครับ สภาพหัว ด้านบนสวยนะครับ คันนี้บ่ คันได้ เช็คระบบแอร์นะครับแต่ว่ามันมีเหมือนนะครับระบบแอร์ นี่ แอร์มีแต่ลมนะครับบ่ทันได้เย็นนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับสำหรับรถคันนี้ นี่ปั๊มบนนะครับนี่แห้งนะครับปั๊มบนนี่ อาจจะมีเสียงเบ้าห่างแน่หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ แต่ก็นิ่มดีนะครับรถอ่ะ ผมมีอายนะครับผมมีอาย นี่ น้ำบ่ดันนะครับผม น้ำวนดีนะครับ สภาพนี้ โอ้ ให้ไปเกิน 80% เลยนะครับรถคันนี้นะครับ อันเมื่อวานเป็นรถเคยใส่มางานมาก่อนนี่ก็ แต่เป็นรถต่อมาใหม่เลยนะครับ เอาเดี๋ยวหัวลงนะครับแป๊บนึง หัวรถก็ขึ้นลงเบานะครับผม ยกสบายนะครับผู้เดียวมือเดียว ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปขับเบิ้งนะครับ นี่ สีหัวนะครับ บันไดนี่ มากับหัวตะนอกเลยนะครับนี่ เบิ้งภายในนะครับ ถือว่าสะอาดสะอ้านเลยนะครับรถคันนี้ สวยงามนะครับ คันนี้แจ้งม.79นะครับแจ้งจอดเรียบร้อยแล้วนะครับแจ้งจอดตั้งปี66นะครับคือว่าเพิ่นบ่ใส่งานเพิ่นแจ้งจอดเลยนะครับ แจ้งจอดกะสามารถเอาไปโอนได้นะครับ คือว่าเพิ่นกะสิ บ่ได้ใส่แล้วนะครับเพิ่นเลยแจ้งจอดนะครับตั้งสิบ่ได้เสียภาษีนะครับ ก็ขายมานะครับ พี่น้องก็เอาไปโอนได้เลยนะครับ นี่ แอร์นะครับ แอร์ก็มีแต่ลมนะครับต้องไปเช็คระบบใหม่นะครับ แต่ว่าทุกอย่างมีครบนะครับคันนี้ พวงมาลัย power นะครับพวงมาลัย power นี่ เดี๋ยวผม สิ พาไปเบิ้งพาขับเบิ้งนะครับ เบรกมือใส่ได้ปกตินะครับ หน้าปัดเลื่อนไม่ใส่ได้หมดนะครับ นี่ เบรกไม่นี่น่าจะอยู่ที่900,000นะครับนี่ กว่าสิมาอยู่ไทยก็ เพิ่งใส่อยู่นอกมาหลายปีนะครับ เดี๋ยวนะครับลมมันได้เต็มนะครับ เบิ่งรอบไปก่อนนะครับ อ้วนนะ ตามตีนนะครับ รถ ทั้งในยังงามเลยนะครับผม สำหรับคันนี้ เอา คาดนิ่มๆเลยนะครับคาดล่มนะครับ เกียร์กับเป็น power shift นะครับนี่ เขาง่ายเกียร์ถอย อาจสีเงาเนี่ยจักหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ เบาดีนะครับพวงมาลัย รถสมบูรณ์นะครับรถคันนี้ สมบูรณ์มากๆนะครับ แต่ตัวผมก็ยังมักเลยนะครับนี่ <laughs> ยังอยากเก็บไว้เลยนะครับ ลมบ่พอนะครับผม ลมมันเต็มนะครับเขาเหยียบคาดมันก็ใส่ลมนะครับผม เอาไปแล้วเต็มแล้วครับ เอา ออกตัวเกียร์2มาเลยนะครับนี่ เกียร์3นะครับ4นะครับผม โอ้ รถแห่ครับพี่น้องรถแห่ ครับดีนะครับระบบหนาปัดเดินไม่ใส่ได้หมดเลย เกลมเกคมหอน อย่าหานะครับผม เกียร์6นะครับ อัพดีนะครับผม อัพดีแลนดีเลยนะครับ เอาลืมบอกราคานะครับผม ราคาคันนี้นะครับถ้าตามสภาพเอาแบบตามสภาพสุดๆเลยนะครับ ไม่ต้องต่อเลย 350,000นะครับ 350,000ถ้าเกิดว่าอยากใส่คอกกะ เพิ่มอีก 30,000นะครับเป็น 380,000นะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ โอ้ จวดเป็นจวดนะครับผม เครื่องนิ่มๆเลยนะครับผมอยากให้ลองมาขับเบิ้งนะครับรถคันนี้ ตามสภาพ350,000นะครับตามสภาพนี่ทางปากทางของบ้านผมนะครับเป็นถนนสารคามร้อยเอ็ดนะครับ โอ้มันนี่วันศุกร์รถหลายนะครับผม สำหรับ รถ เท่ากะ โอ้ ว่าสิพาพี่น้องแลนเบิ้งไกลๆนะครับคลิปกันยาวแล้วนะครับ เอาว่าเป็นหยังนะครับยาวกะเบิ้งชมเล่นกันไปเด้อพี่น้อง โอ้ย เป็นสาย กะสิได้ไปเฮ็ดแอร์นะครับต่อไปนี่กะสินาสิน้ำยาแอร์หมดซื่อๆนะครับผม เดี๋ยว3 4นะครับผม เกียร์ห้า เอ้ยเกียร์สี่อยู่ เกียร์ห้านะครับผม เกียร์หกนะครับ เบาย่องนะครับรถเลย ไปแล้วนะครับผม80 80นี่ไฟแดงมันจะขึ้นโชว์เตือนนะครับรถนอก อาจจะเหยียบได้เป็นร้อยนะครับรถคันนี้ ได้อยู่แล้วนะครับผม ไปแล้ว95 100แล้วนะครับผม ร้อยแล้วร้อยแล้วนะครับ โอ้โห เบิ่งนะครับผม105 110โอ้เกือบเต็มไม่นะครับผม เอา จวดคักอยู่ดอกครับผมสำหรับรถคันนี้เอาฝากไว้น้ำกันแล้วกันนะครับ ชิปเฮากะยาวแล้วนะครับ มาเบิ้งมาทดลองครับกันได้นะครับผมอยากได้แบบใดก็ตามสั่งนะครับสำหรับรถคันนี้ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเบอร์โทรไว้นำกันแล้วกัน 0983816880 นะครับรถเน่าอยู่ที่มหาสารคามนะครับผม ไปมาบ่ถือกระโทรมากันแล้วกันนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้จบคลิปซ้ำนี้กันแล้วกันนะครับสวัสดีครับ